ส่งงานนะครับผม ท่อสูตรรถอีแต๋นนะครับ เครื่อง RT 140 พัทนะครับ ก็จัดท่อสูตรยกลำนะครับ คอใหญ่นะครับ หน้าแปนหนานะครับ นี้มีเกียร์ปากนะครับ ก็มีหลบเกียร์ให้นะครับ ตัวนี้เป็นเงียบแน่นปลายชุบนะครับ เสียงก็เดินเบาเงียบๆนะครับ ตอนเร่งก็จะมีเสียงพอประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะ